แอบเสี่ยงอยู่นะ ที่จริงถ้ากดแต้วจะกดราคาปลายไส้เลย แต่กราฟสวิงรุนแรงมาก ต้องยอมรับความเสี่ยงเอาเอง สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับแต้วอีกแล้ว สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สอง ในรายการชื่อว่า Work at Home Trade ไอ คิว Option ที่บ้านนะคะ ช่วงนี้โควิดเนี่ย เข้ามาปุ๊บ ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านทำงานที่บ้านกันหมดเลย ใครที่โชคดีหน่อย รู้จัก ไอ คิว Option ก่อนก็สามารถที่จะทำเงินทำงานสร้างรายได้ที่บ้านได้ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเทรดมาก่อน แล้วอยากเริ่มต้นเทรด ถามว่าตอนนี้สายไหม ก็ไม่สายเกินไปนะคะ บางทีในวิกฤตแบบนี้มันก็มีโอกาสให้เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ให้เราได้ลองศึกษาเรียนรู้ แล้วก็จริงจังกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าการเทรดก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าทุกคนมองว่าฉันสามารถทำได้ ฉันสามารถเรียนรู้ได้ แต่ว่าตอนนี้เป็นโอกาสดีที่จะเริ่มลงมือทำค่ะ โอเค วันนี้เราก็มาเทรดกันเหมือนเดิมใน อี พี ที่สอง สัก สองสาม ออเดอร์แล้วกัน ช่วงนี้ Binary จ่าย เจ็ดสิบเจ็ด วันนี้ก็เลยลองเป็นดิจิตอลนะคะ ดิจิตอลจ่ายอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันก็ห่างกันไม่เยอะมากเนาะ โอเค มาเทรดกัน ตอนนี้เดิมทีกราฟเป็น sideway ตอนนี้เหมือนจะขึ้น แต่ตรงนี้ก็เหมือนจะลง เดี๋ยวให้เขาเลือกทางก่อนว่าจะเอายังไงอันนี้เป็นแนว master bar ไม่แน่ใจว่าจะยังรับไหวอยู่ไหม เทรนเป็นเทรนขาลง สังเกตง่ายๆ ยอดลง ฐานลง บอกว่าเป็นเทรนขาลง ดังนั้นถ้าเขากลับขึ้นไปบริเวณตรงนี้ แต้วก็อาจจะกดลง ถ้าเขาขึ้นมาแตะนะเราทำได้แค่รอค่ะ <laughs> อันนี้เข้าสู่ไซด์เวย์ เป็นไซด์เวย์ที่ไม่ได้สวยมากนะ แต่เราพอมองออกว่ามันพักตัวอยู่ในกรอบกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยต่อให้เป็นไซด์เวย์เราก็ตีเนื้อตีไส้นะบางคนตีแนวในอดีตไว้แต่ไม่ได้ดูว่าพฤติกรรมกราฟตอนนี้เป็นอะไร ก็ไปเข้าออเดอร์แบบแนวเดิมๆ ก็มีโอกาสผิดพลาดได้เช่นเดียวกันค่ะ จริงๆกรอบแคบตรงนี้ก็มี แต่เต้าไม่ไม่ชอบกรอบแบบนี้ แต่จะชอบกรอบนอกมากกว่า โอเค รอคู่นี้ก่อนก็ได้ ตรงนี้มีแนว master bar ด้วยเนาะ โอเค แรงซื้อก็ไม่เบาเหมือนกันนะ นี่ <laughs> ขึ้นไปบนสุดเลย แล้วก็โดนทุบลงมา เพราะเขาวิ่งไปถึงแนวตรงนี้เลย ก็เป็นไปได้ที่แรงขายจะเข้ามา แต่แรงซื้อตรงนี้ดุไหมดุ แต่จากตรงนี้ไปตรงนี้ก็ห่างอยู่เนาะ แต่กราฟกระโดดไง กราฟกระโดดเราก็ไม่เข้าค่ะ โอ้ กราฟกระโดดทุกคู่เลยเนาะ ตรงนี้แนวสวยนะ กระโดดทุกคู่ค่ะ โอเค เรายังมองว่าเป็นไซด์เวย์ไหม แบบนี้ไม่เข้า แถวนี้ปลายไส้เพียบเลย อันนี้แนวต้านแน่นอนว่ามีแรงขายเข้าเนาะ จริงๆแนวมันไม่ได้มีแค่นั้นเนี่ย มีแนวตรงนี้ด้วย แล้วก็มีแนวตรงนี้อีก ซึ่งถ้าแถวนี้มันก็นับว่าเป็นกลางน้ำทั้งหมด เราก็ลบออกเส้นหนึ่ง ทางนี้ลงจากเส้นกิจเนาะ แต้วเลื่อนมาตรงเส้นกิจนะ เหมือนที่แต้วเคยสอนไปเส้นกิจไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกเส้นกิจ เส้นกิจที่จะสามารถเอามาอ้างอิงเป็นแนวรับต้านได้จะต้องอยู่ที่แนวรับแนวต้านหรืออยู่ใกล้แนวรับแนวต้าน เหมือนตรงนี้มันอยู่ใกล้แนวต้านใช่ไหม เราถึงจะเลื่อนลงมาที่เส้นกริดได้ แต่ถ้าเส้นกริดนี้ไม่มีแนวรับแนวต้านเลย แล้วแท่งเทียนเบรกไปเบรกมา แบบนั้นเส้นกริดตรงนั้นไม่สามารถที่จะเอามาอ้างอิงในการเข้าออเดอร์ได้นะ เสี่ยง แต่จะไม่ชอบก็ตรงที่เขาขึ้นจากตรงนี้เนี่ยแหละ ตรงนี้ก็ลังเลอยู่ในแนวปล่อยก่อน นี่คือกรอบไซด์เวย์ทั้งหมด แอบเสี่ยงอยู่นะ ที่จริงถ้ากดแต้วจะกดราคาปลายไส้เลย แต่กราฟสวิงรุนแรงมาก ต้องยอมรับความเสี่ยงเอาเอง แต่นี้ยอมรับว่าเข้าแบบเสี่ยงมาก เพราะแถวนี้มันก็มีปลายไส้พวกนี้เหมือนกันโอเค วินไปแบบเสียวๆไหม เสียวๆนะคะ แต่แต้วถนัดในไซด์เวย์เนาะ ถ้าใครที่ติดตามแต้วอยู่ในช่อง YouTube ต.แต้วชอบเทรด แต้วมองอะไร ทำไมแต้วถึงเข้า เดี๋ยวขอลบอินดี้ตัวนี้ออกก่อน พอดี มีน้องชายอยู่ด้วยนะคะ เขานั่งฟังอยู่เบาๆ <laughs> คือ โอเคครับ ตรงนี้นะคะ แต่มองว่าเป็นกรอบไซด์เวย์ ตรงนี้เป็นในส่วนของไส้ ตรงนี้เป็นในส่วนของเนื้อ ด้านล่างก็เหมือนกัน ตรงนี้เต้าตีที่เนื้อ master bar แล้วก็ตีไส้ แล้วปรากฏว่าถ้าเราเห็น วัดรูปก่อน ตรงนี้เห็นไหมคะ กราฟมาเล่นแถวๆนี้หมดเลย แสดงว่าเวลาแรงขายเข้าแรงขายเข้าตรงไหน มันน่าจะไปแถวๆนี้แหละ ถูกต้องไหม ดังนั้นกราฟเขาวิ่งอยู่ในไซด์เวย์ เขากลับมาที่แนวต้าน แล้วแต้วรู้สึกว่าโอเค ราคาที่แต้วได้คือปลายไส้สูงสุดของโซนโซนนั้นแล้ว แต้วก็เลยกดลง ในขณะที่แนวรับถ้าเราจะเล่น เราก็ต้องมารอแถวๆนี้เหมือนกัน เพราะแรงซื้อเข้าแถวนี้ แต้วสอนทุกคอร์ส แต้วบอกแล้วว่าปลายไส้สำคัญ อย่ามองข้ามปลายไส้ แบบนี้นั่นเองนะด้านบนมีแรงขาย ด้านล่างมีแรงซื้อ แต่ไซด์เวย์ให้ระวังคือ เราไม่รู้ค่ะ ว่าเขาจะหลุดตอนไหน สมมุติว่าถ้าเราไปเข้าในจังหวะที่มันหลุดพอดีก็ ไม่เป็นไรนะคะ ก่อนหน้านั้นเราทำมา สามสี่ ออเดอร์แล้ว แพ้สักออเดอร์หนึ่งก็อย่าไปหัวร้อน ปล่อยเขาไป นะคะ อันนี้คือออเดอร์แรก ไปดูออเดอร์ที่สองกันค่ะ ตรงนี้แนวสวยมาก แต่เราไม่ได้เฝ้าอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไร ส่วนที่เราไม่ยอมเข้าต่อเพราะอะไร ตอนนี้เทรนข้างในเป็นเทรนขาขึ้น เขาติดแนวต้านจริง แต่บางทีด้วยความที่เราสวนเทรนอย่างเงี้ย เราจะไปซ้ำเขาบ่อยๆก็ไม่ได้ เพราะ มันยังมีแนวถัดไปให้เขาขึ้นไป test ได้อีก เราก็รอเขาขึ้นไป test เลย ทำได้แค่รออย่างเดียว แต่ก็มีแนวย่อยๆนะ ให้เราระมัดระวัง โอเค เห็นไหมเนี่ย หลุดเนื้อแต่ยังไม่หลุดไส้ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นนะ ก็ต้องรอดู ถ้าจะชอบอีกแนวหนึ่งก็จะไปชอบแนวนี้เลย ถ้าเขาลงมาถึงด้านล่างนี้แต้วอาจจะกดขึ้นอยู่นะ เพราะข้างในมันยังยกฐานอยู่ แต่ต้องมาถึงข้างล่าง เพราะถ้ามาไม่ถึงแต้วก็ไม่กดเหมือนกัน แต่ข้างบนแต้วน่าจะไม่กดซ้ำแล้ว เพราะในไซด์เวย์เองบอกว่าอยากขึ้นไง บอกยังไงเนี่ย ยกฐานสูงขึ้น เริ่มยกยอดแล้ว ก็ไม่กดลงแล้ว โอเค ตรงนี้เบรกไปเบรกกลับปล่อยเขา
ถ้าเกิดเวลาหมดคือจบเกมเหรอ
ครับผม
ฮะ
ครับผม
ใกล้แล้ว
ตรงนี้กลับตัวจากแนวต้าน โอเค ตรงนี้ด้านบนยังตันอยู่ ปลายไส้ตรงนี้แรงขายเยอะมากเนาะ ตอนนี้เริ่มเป็นไซด์เวย์ที่ไม่ค่อยสวยมาก จริงๆมันก็ไม่สวยตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนาะ ของเต้าต้องรอนะ เพราะว่า เต้าต้องคิดก่อน โอเค ตรงนี้ มียอดอีก ถ้าเขาลงมาทดสอบเต้ากดขึ้นนะ
ไปแอบเป็นกระต่าย อยู่ด้านหลังนู้นน่ะ ที่แต่เงียบจนคอแห้งเลย
โอเค เดี๋ยวรอ แท่งนี้แข็งแรงมากนะ แท่งนี้แข็งแรงมาก อย่าเผลอไปกดสวนนะ เหมือนที่บอกเห็นไหมว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ยอดเขาเริ่มสูงขึ้น ฐานเขาเริ่มสูงขึ้น เขาบอกแล้วว่าเขาเนี่ยอยากออกจากไซด์เวย์แล้ว เราก็ต้องดูสิ่งที่กราฟบอกเรื่องราวเราด้วย ไม่ใช่ตะบี้ตะบันกดอย่างเดียวนะคะ
สวัสดีค่ะ
แรงขายด้านบนก็เยอะเหมือนกัน
สวัสดีครับ ก็ได้ครับ ทำไมครับ
โอเค ถ้าอยากให้เขาลงมาถึง โอเคไปแล้ว
คืนกาแฟไหมครับ
แต่อยากขอให้เขาลงมาถึงสีเหลืองหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่แต้วเห็นคือแรงซื้อเข้าตรงเส้นสีเหลืองไง
ใช่แล้ว
ปล่อยก่อน ตอนนี้เทรนเหมือนเทรนขึ้น แต่ตรงนี้เหมือนจะลง ไม่รู้ฝั่งไหนชนะค่ะ อีกสักครั้งไม่แน่ใจยังจะไหวอยู่ไหม โอเค เขาไม่ได้มี reject ในช่วงวิสุดท้ายให้เรา เขาเรียกว่าอะไร ก่อนที่จะหมด สามสิบ วิที่เราจะกดอ่ะ เขาไม่มา reject ให้เราไง มาแหละ แต่มาไม่ถึงแนวที่เราต้องการ เราก็เลยไม่เข้า ตรงนี้มีแนวโลจิ อ๋อ กราฟแรง นี่แหละบางทีการ calibrate แนวนะ อ๋อ เขาไม่ได้สัมผัสแนว โอเค ไม่เป็นไร โอเค แพ้ไปนะคะ หนึ่ง ออเดอร์ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อในออเดอร์ถัดไป ที่แพ้ทุกคนน่าจะมองออกอยู่แล้ว แท่งนี้ไม่ได้สัมผัสแนว และถูกขึ้นจากแนวที่เราตี ดังนั้นเป็นไปได้ที่เขาจะส่งกราฟขึ้นต่อ ออเดอร์นี้เราก็เลยแพ้ไป ตรงนี้กราฟขึ้นแรง โอเค เขาดันไปเล่นกับปลายไส้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เป็นแนวบนสุด อ๋อ ยังมีแนวแถวนี้อีก โอเค กลับตัวได้ไหม อันนี้จริงๆเหมือนเขาจะกลับตัวนะคะ ทำไมถึงไม่กด อาจจะมีบางออเดอร์ โอ้โห จริงๆไม่ติดก็ได้นะ ถ้าแบบนี้ กดไปแล้วเพิ่งมาติดทีหลังนะคะ ลุ้นเลย กดไปทีติดด้านบนเลยนะคะ ถ้าแบบนี้ออเดอร์นี้ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ แต้วน่าจะพักแค่นี้ก่อน เพราะว่าถ้าแพ้ติดกันสองไม้แต้วก็ต้องพักแล้ว โอเค win ตรงนี้แต้วตีแนวไว้นะคะ แนวนี้เป็นแนวที่แข็งแรงมาก ส่งกราฟ ส่งกราฟลงมานะคะ ถึงนี่ เนาะ แสดงว่าแข็งแรง ดังนั้นแท่งนี้เบรกไป แล้วแท่งนี้ขึ้นไปปิดบนแนว แท่งต่อไปลงมา reject เต้าเห็นจังหวะที่กราฟวิ่งขึ้นแล้ว และเทรนมันแรงด้วย เต้าก็เลยกดขึ้นตามเทรน แต่ปรากฏว่าจังหวะที่กดอะนึกว่าไม่ติดแล้วนะ ปรากฏว่านู่นไปติดข้างบนนู้นเลยนะคะ แต่โชคดีที่เรา win ดังนั้นวันนี้เราเทรดแค่สามไม้อยู่เลยนะ win ไปสอง แพ้ไปหนึ่ง เดี๋ยวไว้ถ้าแต้วเทรดอีกรอบหนึ่ง และได้ว่างแบบนี้นะ แต้วก็จะอัดคลิปวิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับ เวลานี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ